แน่นอนครับว่า Cardfight Vanguard ครับเป็น Cardgame ที่หลายๆคนมักจะกล่าวขานว่าเฮ้ยราคามันแพงจังวะแน่นอนว่าผมเองก็อยากจะพูดตรงๆครับว่าเออผมเห็นด้วยครับมันแพงมากๆครับซึ่งแน่นอนว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาของ Format D Standard นะครับก็มีของสามัญหลายๆใบครับที่ราคาขึ้นบ้างราคาตกบ้างนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนว่าเราเริ่มกันตั้งแต่ปีนี้ครับกับ สิบ การ์ดหุ้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรกันบ้างครับซึ่งแน่นอนว่าบางใบนะครับราคาอาจจะน้อยกว่าอันดับต้นหรืออันดับล่างนะครับเพราะว่าเราจะวัดจากเปอร์เซ็นต์นะครับจากราคาตอน Day one กับราคาณปัจจุบันนะครับที่อยู่ตามท้องตลาดนะครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นั่นเองครับโดยแน่นอนว่าข้อมูลนะครับที่ผมเอามาอ้างอิงในคลิปนี้ครับก็มาจากแอปพลิเคชันจีนนะครับที่ผมเข้ามาศึกษาดูสักพักหนึ่งนะครับอย่างเจ้าจีฮวนเฉินนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่ว่าเป็นแอปเทรดการ์ดแล้วก็เป็นแอปซื้อขายด้วยในตัวครับเท่าที่ผมดูคร่าวๆครับก็ราคาก็พออ้างอิงกับราคาขายในญี่ปุ่นได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีข้อมูลและ Data มากกว่าราคาขายคนไทยครับที่แบบขายตามใจฉันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู สิบ อันดับการ์ดหุ้นขึ้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีใบไหนกันบ้างครับ โดยแน่นอนว่าอันดับที่ สิบ ของเราครับก็ไม่ใช่ใบไหนเลยครับกับเจ้า Obscure เกรดสามนะครับซึ่งแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวตีหลักของ เอวาเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าขอแค่มันลงมาจากความสามารถการ์ดครับมันก็สามารถจะทำให้ critical บวกหนึ่งได้และถ้าเกิดเรามี set order แปะสามใบขึ้นไปครับมันก็จะพลังโจมตีบวกหมื่นด้วยครับก็เป็นตัวตี ยี่สิบสาม ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวตีของ เอวานะครับที่ตีถึงสอง critical แล้วเป็นติ่งตัวที่โหดมากๆครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าราคา Day one ของมันในตอนนั้นครับมันอยู่ที่แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับใช่ครับฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบ บาทครับผมก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าตอนช่วง patch ของ บี ที ศูนย์ ห้า ครับ เอ วา ครับมันเป็น deck ที่ผมพูดตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างจะกระจอกมากๆเลยนั่นเองครับเพราะด้วยความที่มันมีออเดอร์วิจัยแค่แบบเดียวนะครับและแน่นอนว่าจนกระทั่งการมาถึงของออเดอร์วิจัยเกรดหนึ่งอย่างเจ้า เอช โฟร์ นะครับก็ทำให้ deck เอ วา เป็นที่นิยมมากขึ้นและร่วมกับออเดอร์วิจัยใบใหม่ๆที่โผล่ตามมาทีหลังครับทำให้เจ้า deck อย่าง เอ วา ครับก็กลายเป็นที่นิยมอย่างมากครับถึงแม้ว่า Obscure นะครับจะทำการ reprint มาแล้วก็ตามครับแต่แน่นอนว่า Obscure เองก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดครับที่หุ้นขึ้นมากถึง หกร้อยห้าสิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรเยอะนะครับซึ่งแน่นอนว่าราคาปัจจุบันของ Obscure ในตอนนี้จะอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทครับแต่แน่นอนว่าการ์ดใบนี้เองมันก็เคยราคาขึ้นสูงถึงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เหมือนกันนั่นเองครับเท่าที่ผมจำได้นะครับในตลาดของคนไทยนะครับแต่แน่นอนว่าในราคาตอนนี้หลังจากที่ผ่านการ reprint มาแล้วนะครับก็เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทผมก็ถือว่าค่อนข้าง make sense อยู่เหมือนกันครับถือได้ว่าเป็นการ์ดหุ้นขึ้นอันดับสิบที่เยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับที่อันดับที่ เก้า ครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าใบนี้มันจะติดอันดับมาได้ครับแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะยังราคาแพงอยู่นั่นเองครับกับออเดอร์โลกวิจัยสีน้ำเงินของ เอวา นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่ว่าหลายคนที่เล่น เอวา กับอิเลกิมาน่าจะทราบกันดีครับว่าออเดอร์ใบนี้มันเทพแค่ไหนครับเพราะว่าออเดอร์ใบนี้ถ้าเกิดมันโดนนำไปเซตนะครับสามารถเปิด top ห้าเพื่อ call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ลงช่อง rear guard ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับถ้าเกิดมันอยู่ใน deck ของ เอวา นะครับมันสามารถจะ soul blast หนึ่งได้แล้วก็ rest ออเดอร์วิจัยสามใบครับเพื่อชี้ glitter หนึ่งใบปัด ห้าพัน ได้ครับก็สามารถที่จะทำให้ A Obscure ที่อยู่อันดับ สิบ เมื่อกี้มันตีแรงเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ได้ หรือเราจะมาปัดให้กับตัว vanguard ของเราอย่างเอวาแรงขึ้นอีก ห้าพัน ได้อีกครับ ถึงผมจะบอกว่ามันเก่งเทพแค่ไหนครับ แต่รู้ไหมครับว่าราคา Day One ของมันจริงๆครับ มันอยู่แค่ประมาณแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นเองครับ แต่แน่นอนครับว่าด้วยความที่เอวาครับมันค่อนข้างที่จะแบบอยู่ได้เกือบทุกๆ meta เลยบางต่อให้ meta นั้นมันจะไม่ได้ติด meta ถึง tier S ก็ตามนะครับ ซึ่งผมจำได้เลยว่าตอนนั้นครับเจ้าออเดอร์โลกสีน้ำเงินเอวาครับไอ้ก่อนมัน reprint นี่ก็คือแบบมันก็แพงอยู่นะก็ประมาณใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ได้นั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนครับว่ามันเองนะครับก็ได้ reprint ไปแล้วครับในชุดของ Triple Drive Booster เหมือนกับเจ้า Obscure ที่อยู่ในอันดับ สิบ นั่นแหละครับแต่ถึงกระนั้นนะครับการ์ดนี้ก็หุ้นขึ้นถึง หกร้อยหกสิบสามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าราคาปัจจุบันของการ์ดนี้ณปัจจุบันครับมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมไม่แปลกใจเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าออเดอร์โลกวิจัยสีน้ำเงินใบนี้ครับมันสามารถเอามาเล่นกับอิเล็กกิมาได้ครับเพราะว่าอิเล็กกิมาครับมันคือเปิด top ห้าใช่ไหมถ้าเราเจอโลกสีน้ำเงินก็คือเอาไปเซตได้เลยครับไม่จำเป็นต้องมี van เป็นเอวาครับเพราะว่าเทคมันบอกว่าเมื่อถูกเซตนะครับก็คือถูกเซตไปปุ๊บเราก็เปิด top ห้าปูบอร์ดได้เลยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นออเดอร์ที่มันตลกมากๆก็คือดันมาเอามาเล่นกับอิเล็กกิมาและเก่งมากๆนั่นเองครับทำให้เจ้าออเดอร์วิจัยโลกสีน้ำเงินใบนี้ติดอยู่ในอันดับ เก้า ของการ์ดหุ้นขึ้นของเราในวันนี้ครับ และแล้วเราก็มาสู่อันดับที่ แปด ครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดไวรีนาที่ตอนมันออกมาใหม่ๆ ผมยอมรับตรงๆเลยว่าโคตรกากนะครับ แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันติดอันดับมาได้ครับ กับเจ้าบ่าวไวรีนานั่นเองนะครับเรียกว่าบ่าวไวรีนาอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีครับ มันมีค่า cost ในการ retire rear guard หนึ่งใบ โดยการจ่ายสอง soul blast ด้วยกันครับ ซึ่งถือว่าแพงมากๆนะครับผม แต่แน่นอนครับว่าเมื่อมันนะครับอยู่ในสถานะของ cross overdress นะครับ ถ้าเกิดมันตีนะครับ มันจะบวก สองพัน ต่อช่องว่างของ rear guard ของอีกฝ่ายครับ และถ้าเกิด rear guard อีกฝ่ายนะครับมี หนึ่งใบหรือต่ำกว่า เราสามารถจะ ซี บี หนึ่ง ได้ครับ เพื่อที่จะปรับได้ของมันเป็น หนึ่ง และมันจะ drive check ได้ครับ rear ที่ drive check ได้ในยุคแรกๆของแวนดีเลยก็ว่าได้นั่นเองครับ แต่แน่นอนว่าในยุคนั้นครับเนวานาจีวาครับมันก็ไม่ได้มีหงาย dam นะครับและรวมถึงการมาถึงของบ่าววารีนาเองก็คือมันค่อนข้างจะ burn ค่า cost เยอะมากๆครับทั้ง soul ทั้ง blast นะครับทำให้ตอนช่วง day one นะครับมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับแต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานครับหลังจากที่มันมีตัวคืน cost อย่างเจ้ามิเรสไวรีนาครับหรือตัวที่ทำให้เนวานาจีวาตีแรงขึ้น และก็ตีสามได้ได้อย่างสตาร์วารีนาครับทำให้บ่าววารีนาครับถูกนำมาติดสักใบสองใบนั่นเองครับเพื่อเป็นใบโจ๊กเกอร์นะครับก็เผื่อตอนที่เราเริ่มก่อนนะครับแล้วแบบ dam ไหลเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะให้บ่าววารีนาใช้ blast กระจุยกระจายได้นั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าช่วงที่มันเป็นยุคทองมันจริงๆ ก็คือยุคนี้นี่แหละครับในปี สองพันยี่สิบห้า กับการมาถึงไวรีนาตัวใหม่อย่างอาร์สไวรีนาครับที่เมื่อมันโดนทิ้งครับก็จะโดนจวบเข้า soul แล้วเราจะโม่ talisman หนึ่งใบลงหลุมใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเป็นการเติม soul ไกลๆครับและแน่นอนว่าทำให้ deck เนวาน่าใน patch นี้ครับ soul มันล้นมากๆครับการที่ติดบ่าวไวรีนาไว้สักใบหนึ่งครับมันก็เป็นตัว burn soul ชั้นเยี่ยมเหมือนกันครับและอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นครับก็คือถ้าเกิดเราโดนแห่จน dam ไหลเป็นน้ำนะครับเราสามารถเอา blast พวกนี้ครับมาใช้เป็นการ drive check ของบ่าววารีนาได้ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเล่นใน play เริ่มก่อนจริงครับถ้าเรามี dam หงายสักประมาณ สี่ dam นะครับเราก็สามารถที่จะ drive check ได้ถึง ห้า รอบด้วยกันครับคือห้า drive นะครับถือว่าแบบมันเยอะมากๆเลยครับ และก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เนวาน่าจีวาครับที่ได้ใช้เจ้าบ่าววารีน่าอย่างคุ้มค่าครับได้อย่างบราฟซากาอักเซียครับที่หลังจากการ limit หนึ่งของทริกบูนครับหลายๆคนนะครับก็หาวิธีในการผสมในเวอร์ชันของไฮบริดนะครับในการเล่น engine ที่เอาอาร์สเรนามาใส่แล้วก็ทริกสไตล์สเวนดี้ครับและแน่นอนว่าใบอีกหนึ่งใบที่เอามาช่วยใน play เริ่มก่อนได้ดีก็คงหนีไม่พ้นกับเจ้าบ่าววารีน่านั่นเองนะครับผมทำให้ใน play เริ่มก่อนของบราฟซากาที่มีเจ้าบ่าววารีน่าครับมาช่วยในการ drive check ครับทำให้มอบ pressure และก็กดดันอีกฝ่ายได้ดีเหมือนกันและก็บวกกับการที่บราฟซาก้าครับมี tech ในการสาดแถวหน้าครับทำให้เพิ่มโอกาสนะครับในการที่จะ drive check ของบาวารีน่าได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าเจ้าบ่าววารีน่าไปเนี่ยครับมันก็หุ้นขึ้นถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรเยอะนะครับและแน่นอนครับว่าจาก สามสิบเก้า บาทในวันนะครับราคาณปัจจุบันของมันในตอนนี้ก็คืออยู่ที่ใบละ สามร้อยยี่สิบหก บาทครับเรียกได้ว่าจากวารีน่าสุดกระจอกในวันนั้นครับก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดการครับที่มอบความกดดันให้กับอีกฝ่ายจากการ drive check ได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับก็คืออันดับที่ เจ็ด ของเราครับก็คือใบนี้ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับเพราะว่านานๆทีครับ Monster Strike มันจะมีของ support สักทีครับใบนี้ก็เลยโดดขึ้นมาครับอย่างเจ้าคิโชนั่นเองครับหลายคนน่าจะทราบกันดีครับว่าคิโชมีเทคในการที่ถ้าเกิดมันลง rear ครับมันสามารถจะ soul blast หนึ่งได้เพื่อที่จะปรับพลังตั้งต้นของ vanguard อีกฝ่ายให้เหลือแค่ แปดพัน นั่นเองครับถ้าเกิดหลายๆคนได้ดูคลิปที่ผม recap เกี่ยวกับ เอ บี ซี นะครับก็จะทราบกันดีครับว่าถ้าอีกฝ่ายครับตก damage check trigger อะไรพวกนี้ครับและเราลงคิโชมาปุ๊บครับ trigger เหล่านั้นของอีกฝ่ายก็คือจะสูญเปล่าทันทีเลยครับก็คือต่อให้เราจะได้ trigger มาร้อยล้านหรือแบบสองร้อยล้านอะไรเงี้ยก็คือ soul blast ครับไอ้ trigger ที่เราได้จาก damage check เมื่อกี้มันจะเหลืออยู่แค่ แปดพัน นะครับจาก skill ของคิโชนั่นเองนะครับผมซึ่งแนวคิโชครับตอนที่มันขายแรกๆครับราคามันก็ไม่ได้แพงมากครับก็ปกติของ Double R ครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาท แต่แน่นอนว่าการมาถึงของ support ของ Monster Strike ในชุดของ ดี แซด บี ที สิบสอง ครับนอกเหนือจาก เอ บี ซี นะครับที่จะมีร่างใหม่ครับก็ยังมี deck ของ Extreme Beast Deity Festival ที่ใช้เจ้าคิโชได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอย่างน้องเอริสครับซึ่งแน่นอนว่าน้องเอริสครับก็มี tech ในการ gen wave ในการที่จะ call จากหลุมได้หรือ call จาก Monster Box ก็ได้ครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกันจริงๆครับก็คือ deck ของน้องเอริสครับมันสามารถที่จะชุบเจ้าคิโชมาง่ายกว่าเจ้าเอบิสึนั่นเองนะครับผมและนั่นนะครับทำให้การ์ดอย่างคิโชนะครับมันหุ้นขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับจาก สามสิบสาม บาทในวันนั้นครับการ์ดใบนี้ก็ราคาขึ้นเป็นใบละ สองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทครับโดยรวมก็ถือว่าแบบแพงไหมก็ถือว่าแพงคุ้มค่าอยู่นั่นเองครับเพราะว่ามันเป็นการกลับมาในรอบ สาม ปีของ Monster Strike ครับ ต่อมาครับที่อันดับที่ หก ของเราครับใบเนี้ยเอาจริงๆนะครับไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าใบเนี้ยมันก็เก่งจริงๆครับกับน้องเพเลโลกนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ครับในช่วง patch ของ ดี แอล บี ที ศูนย์สี่ ที่มันออกมาครับการ์ดใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวทำ wave ของเจ้าไครินั่นเองครับเพราะว่า tech ของไคริก็คือมันดีด rear ใช่ไหมส่วนไอเนี้ยครับมันจะตรงกันข้ามครับก็คือมันจะ soul blast เพื่อที่จะ stand rear guard ที่อยู่แถวเดียวกับมันนั่นเองครับก็คือเป็นเหมือนตัว gen wave ที่ ห้า ให้กับไคริได้นั่นเองครับเพราะว่าไคริจากที่จะต้องดีดแถวหน้า สอง ตัวก็คือดีดหน้าหลังนะครับแล้วก็ call หน้าหลังกลับมาใช่ไหมครับแล้วก็ให้เพเลโลบ soul blast stand ขึ้นมานั่นเองครับซึ่งการ์ดใบนี้มันก็ช่วย support deck ไคริเกรดสี่ให้อย่างดีมากครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามี van เป็นไคริเกรดสี่ใช่ไหมครับนอกจากที่มันจะ stand คอลัมน์ให้แล้วนะครับมันยังช่วยปัดแถวหน้าของเราอีก ห้าพัน ด้วยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับซึ่งแน่ว่าราคาใน Day วันตอนนั้นมันก็อยู่แค่ใบละ สามสิบสี่ บาทครับจนกระทั่งนะครับในช่วงของ patch ดี แซด บี ที ศูนย์แปด ครับเป็นช่วงการมาถึงของไคริร่างใหม่นั่นเองครับซึ่งเป็นเกรดสามใบใหม่นะครับผมแน่นอนว่าน้องเพเลโลฟนะครับจากที่มันหุ้นขึ้นอยู่แล้วครับมันก็หุ้นขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกครับผมจำได้เลยครับตอนนั้นที่ผมไปไดแวนกาไซกับจูนะครับคือตอนนั้นมันอยู่ที่ใบละเจ็ดร้อยกว่าบาทได้เลยครับซึ่งมันถือว่าแพงมากๆครับแต่แน่ว่าหลังจากผ่านไปครึ่งปีนะครับแน่นอนว่าไคริเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยครับเพราะว่ามันมี deck ใหม่ๆที่มันเก่งแซงหน้าขึ้นไปครับทำให้เจ้าเพเลโลฟครับมันราคาตกลงครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่ง candidate ในการ์ดราคาหุ้นขึ้นอยู่ดีนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะตอนนี้ครับเจ้าเพเลโลครับมันราคาหุ้นขึ้นถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทำให้ราคาปัจจุบันนะครับมันอยู่ที่ใบละสองร้อยเก้าสิบบาทครับซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าเพเลโลนะครับเทคในการปัดแถวหน้า ห้าพัน มันจะใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ไคริมันเล่นแบบเน้นเกรดสามเป็นหลักใช่ไหมครับมันไม่ได้เล่นเกรดสี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่แน่นอนว่าเพเลโลก็เป็นหนึ่งในสุดยอดตัวที่ gen wave ให้กับไคริที่เก่งมากๆนั่นเองนะครับผม และแล้วนะครับเราก็มาถึงอันดับที่ ห้า ของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้บอกตามตรงว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ เพราะว่าอันดับที่ ห้า นี้ก็คือตัวชุบหลุมของบาฟซาก้านั่นเองครับ อย่างเจ้าอภาราครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าอภาราครับเป็นตัวชุบหลุมที่เป็นร่างอัปเกรดนะครับของเจ้าสับนะครับหรือชาบูด้าที่หลายคนชอบเรียกกันนั่นแหละครับ แน่นอนว่าเจ้าอภาราครับมีเทคที่เก่งกว่าเจ้าชาบูด้าอย่างมากครับ เพราะว่าชาบูด้ามันต้องเห็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าชุบมาใช่ไหมครับ แล้วก็ ซี บี โดดลงมา แต่ว่าเจ้าอภาราครับมันขอแค่ติดอาวุธเราก็จ่ายสาม Energy เพื่อที่จะชุบมันลงมาได้นะครับซึ่งมันง่ายกว่ามากครับแล้วก็ปัด ห้าพัน ได้เหมือนกับชาบูด้าเป๊ะๆเลยนั่นเองครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับก็คือเมื่อมันลง rear จากมือครับมันสามารถจะเปิด top ห้า เพื่อที่จะโม่อาวุธหนึ่งใบ หรือ overdress หรือ เดดบูท หนึ่งใบ จากที่เราเปิดเจอนะครับลง drop ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นใบที่เก่งมากๆนั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนครับว่าในยุคนั้นอะช่วงที่มันออกมาใหม่ๆครับในช่วงของ ดี แซด บี ที ศูนย์สี่ ครับราคาผมบอกได้เลยว่าแบบขี้หมามากๆครับเพราะว่าราคามันอยู่ที่ใบละ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับคือเห็นญี่ปุ่นราคาขี้แล้วครับผมว่าในไทยเนี่ยก็คือแบบโอ้โหพอๆกันครับก็คือใบละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่แน่นอนว่าการมาถึงของ patch ดี แซด บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับก็คือการมาถึงของบราวซาก้าอักเซียครับทำให้การ์ดใบนี้มันพุ่งทะยานอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าการมาถึงของบราซาก้าร่างใหม่ครับหน้าที่ของมันก็คือเอามาโม่หาทริกมูนนะครับหรือเวลลอดนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญครับมันเป็นตัวที่ปูบอร์ดฟรีๆได้อีกนะครับทำให้แน่นอนครับว่าเจ้าอาพาราครับการ์ดใบนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ราคามันก็หุ้นขึ้นถึง เจ็ดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าราคาปัจจุบันของอาพารานะตอนนี้มันจะอยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยบาทครับแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นการ์ดอย่างใหม่ที่ราคาก็ค่อนข้างสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมแต่ว่าก็เถียงไม่ได้เหมือนกันครับว่าการ์ดใบนี้ก็เป็นตัวแบกของ deck บาฟซาก้าเหมือนกันครับกับตัวชุบหลุมที่ใช้ Energy ในการจ่ายครับและก็เป็นหนึ่งตัวที่ช่วยโม่หาทริกมูนและก็อาวุธและก็เวลลอดได้ดีเหมือนกันครับ และแล้วเราก็มาสู่ top สี่ ของคลิปนี้กันนั่นเองนะครับเราก็มาเริ่มที่ใบแรกกันก่อนเลยครับกับน้องไรเฟิลของ deck เซราฟนั่นเองครับเนื่องว่าน้องไรเฟิลใบนี้ครับก็หลายคนน่าจะทราบกันดีครับมีเทคในการที่จะเอา rear guard อีกฝ่ายครับเข้าคุกแล้วก็มี ซี บี หนึ่ง ในการที่จะเปิด top ห้า call การ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ได้และถ้าเกิดเรามีคุกขังอยู่สามใบหรือมากกว่ามันก็จะเป็นตัว boost สิบสามตีสิบสามได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ตอนมันออกมาในชุด ดี บี ที สิบสอง นะครับมันก็ถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งครับแต่ราคาก็ถือว่าถูกมากๆครับเพราะว่ามันอยู่ที่ใบละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบ บาทครับผมผมจำได้ว่าในไทยตอนนั้นก็คือขายสต็อกหน่อยก็คือประมาณใบละ ห้าสิบเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เอามาแทนไอโรโบคอปจั่วของคุกในตอน patch box หนึ่งได้ดีมากๆครับเพราะว่าใบนี้มันสามารถเปิด top ห้าแล้วเราเลือกที่จะปูบอร์ดเป็นใบไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมความเก่งของมันนะครับก็อยู่ที่ text ปูบอร์ดมันนะครับที่เป็น text act นะครับหรือก็คือ text ที่ใช้ใน main phase นั่นแหละครับเราอาจจะจับขังคุกก่อนแล้วเราค่อยเลือกกด blast เปิด top ห้า call เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งเทคที่เจ๋งมากๆครับ และแน่นอนว่าในช่วงของ patch ดี แซด ที่ผ่านมาครับเซราฟเองก็มีของ sup มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทำ wave นะครับ ตัวที่ช่วยจับขังคุกเพิ่มเติมนะครับ หรือแม้กระทั่งรวมถึงการร่างใหม่เจ้าเซราฟเคียร์ไลครับทำให้เจ้าตัวไรเฟิลตัวนี้ครับที่เป็นทั้งตัวปูบอร์ดนะครับและรวมถึงกับตัวที่ช่วยขังคุกของเรานะครับมันก็หุ้นขึ้นอย่างมากครับซึ่งในราคาหุ้นขึ้นของมันนะครับทำเอาผมตกใจมากๆครับเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นนะครับมันถึง หนึ่งพันกับยี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับและนั่นทำให้ราคาปัจจุบันของเจ้าน้องไรเฟิลตัวนี้ครับอยู่ที่ใบละ สองร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองครับถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างแพงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนก็เถียงไม่ได้เหมือนกันครับว่าใบนี้เป็นตัวแบกของ deck คุกอย่างมากครับเพราะว่าเป็นใบที่ช่วยปูบอร์ดและเป็นใบที่ช่วยขังคุกให้กับเราที่เก่งไม่น้อยเหมือนกันครับ และแล้วเรามาสู่อันดับสามนะครับอันดับสามที่บอกตามตัวว่าผมแม่งอึ้งมากๆครับเพราะว่าการมาถึงของสายใหม่อย่าง Brawler ครับทำให้ใบเนี้ยราคาแบบหุ้นแบบขึ้นมากๆครับก็คือเจ้า Spark Spike Dragon ครับแน่นอนว่าหลายคนน่าจะทราบมาดีครับ Spark Spike Dragon ครับเป็นการ์ดที่บอกว่าถ้า van เราเป็นนารุคามิครับการ์ดใบนี้จะคือ clan นารุคามิเหมือนกันครับถ้าเกิดมีใบไหนที่ search หา clan นารุคามิเราจะสามารถ search ใบนี้ขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ครับการ์ดใบนี้มีเทคในการที่จะเชียร์พลังตัวที่อยู่ข้างหน้ามัน ห้าพัน นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิด van ของเราครับตีฮิตสองเป้าขึ้นไปครับมันจะปัดแถวหน้า หมื่น แทน ห้าพัน นะครับและมีเทคก็คือเมื่อจบ turn สามารถจ่ายสาม Energy จั่วได้ก็คือเป็นใบที่ปัดพลังให้กับ rear ที่อยู่ข้างหน้ามันแรงขึ้นและก็เป็นใบจั่วให้กับเรานั่นเองครับซึ่งแน่ว่าใบนี้ทำให้ deck นารุคามิที่มีการ gen Extra Wave อย่าง Rising Phoenix ครับตีแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมจากที่ Phoenix มันตีเบาเป็นตดอันนี้ก็คือตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมแต่นอกใบนี้ครับตอนที่ day one ที่มันออกมาแรกๆครับมันไม่แพงเลยครับมันอยู่ที่ใบละ สิบแปด บาทเท่านั้นครับและแน่นอนว่า patch ของ ดี แซด บี ที ศูนย์หก ครับการมาถึงของ The Blood มันก็ไม่ได้หุ้นขึ้นขนาดนะครับแต่แน่นอนว่าใบนี้มันหุ้นขึ้นจากอะไรกันล่ะใบนี้มันหุ้นขึ้นจาก D Legion ของบล็อกของ ดี แซด บี ที สิบสอง อย่าง Brawler Big Bang Knuckle Dragon ครับซึ่งแนว Brawler Big Bang Knuckle Dragon นะครับมันมีเทคในการสาดหน้าครับและที่สำคัญนะครับ deck เนี้ยมันยังสามารถที่จะใส่ Rising Phoenix ได้ครับเพราะว่ามีการ์ดอย่าง Enjun มาคอยช่วยนั่นเองนะครับผมทำให้การ์ดใบนี้ครับมันเป็นการ์ดอีกใบที่เก่งมากๆครับเพราะมันช่วยทำให้ rear guard ของ Brawler ที่มันเบานะครับตีแรงยิ่งขึ้นครับและทำให้ Rising Phoenix ที่ gen มาเป็น Extra Wave จาก text ของ Enjun นะครับตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับทำให้ deck นารุคามิอย่าง Brawler ครับมันสามารถตีได้ถึง หก wave ด้วยกันนะครับถ้าเกิดเรา gen wave มาจาก Rising Phoenix นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ gen wave จาก Rising Phoenix ก็คือจะตีเป็น สี่ wave เสถียรได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าการมาถึงของ D Legion อย่าง Brawler Big Bang Knuckle Dragon ครับทำให้การ์ดใบนี้มันหุ้นขึ้นถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับจากราคา สิบแปด บาทในตอนนะครับการ์ดใบนี้ราคาหุ้นขึ้นสูงถึง สองร้อยยี่สิบสาม บาทนั่นเองครับร้อยกว่าบาทเองมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นปะแต่หลายๆคนอย่าลืมนะครับว่าใบเนี้ยราคาเริ่มต้นออกมานะครับตอน day one มันอยู่แค่ สิบแปด บาทเท่านั้นครับการที่มันขึ้นมาถึง สองร้อย บาทได้จากการ spoil ของสายใหม่เพียงแค่หนึ่งสายเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆครับทำให้ Spark Spike Dragon ครับอยู่ที่อันดับ สาม ของเราในวันนี้ครับ และแล้วเราก็มาสู่อันดับที่ สอง ของเราครับ Spark Spike ว่า peak แล้วไอใบนี้แม่ง peak กว่าอีกครับ ก็คือการ์ดที่มาจากบล็อกเดียวกันครับ ก็คือเป็นใบทิ้งของสีเหลืองนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนการ์ดใบนี้มีเทคก็คือเมื่อมันถูกทิ้งใน turn ของเราครับ ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสองหรือสูงกว่าครับ สามารถ soul blast กระโดดลงมาได้นั่นเองนะครับผม แต่แน่นอนการ์ดใบนี้ครับจะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะครับผมใน turn ที่ถูกทิ้ง ditch ลงมาครับ แต่แน่นอนว่ามันก็มีเทคนะครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือจากความสามารถการ์ดนะครับ การ์ดใบนี้ก็จะสามารถ boost ได้นะครับ คือเอาจริงๆครับตอนมันออกมาใหม่ๆใบเนี้ยบอกตามตรงว่าเป็นสามัญ double R ที่แบบง่วยมากๆครับ เพราะว่าตอนที่มันปรากฏตัวมาใน day one ครับใบเนี้ยมันถูกขายในแค่ใบละ ห้า บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ ห้า บาทครับ คือโคตรถูกมากๆครับ แต่แน่นอนครับว่าในช่วงของ patch ดี แซด บี ที ศูนย์แปด ครับ การมาถึงของเจ้า u b e r Sky for Arm Rebuild ครับ ที่มีเทคในการทิ้งมือหนึ่งเพื่อที่จะปรับได้ให้กับ Revo Form เป็นหนึ่งนะครับทำให้เรานะครับไม่จำเป็นต้องใส่เซคอน่าอีกต่อไปใช่ไหมครับแน่นอนว่าการ์ดใบเนี้ยก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างทรงเกียรติครับเพราะว่าในช่วงของการโจมตีของ wave แรกของยูเบิร์กครับที่ให้ rear ออกก่อนครับถ้าเกิดด้านหลังมีเซลกออนใช่ไหมครับเซลกออนจะบึ้มแล้วเราก็จะมีด้านหลังที่ว่างอยู่ครับแน่นอนว่าพอยูเบิร์กตีเสร็จ Revo Dress ทิ้งมือหนึ่งครับเราก็ทิ้งไอ้ใบนี้ครับและไอ้ใบนี้ก็จะกระโดดมาเป็นตัว boost ให้กับเราได้นั่นเองครับก็กลายเป็นตัว boost หมื่นฟรีๆเลยนั่นเองครับผมทำให้ตอนนั้นนะครับการมาของยูเบิร์ก Sky for Arm Rebuild ครับทำให้การ์ดใบนี้ก็แบบคุ้นขึ้นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันคุ้นขึ้นสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับทำให้จากใบละ ห้า บาทในตอนนะครับมันก็ขึ้นมาสูงถึงใบละ เก้าสิบสี่ บาทครับซึ่งว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าเทียบกับไออันดับก่อนหน้านี้ครับไอ้เจ้าใบเนี้ยมันก็ดูขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งแน่ว่าผมเองก็เห็นด้วยครับแต่ถ้าเทียบกับราคาผันผวนของมันจริงๆครับการที่มาถึงใบละ ห้า บาทในวันนั้นครับมันคุ้นขึ้นเปลี่ยนเป็นใบละ เก้าสิบสี่ บาทในวันนี้นี่ก็ถือว่าแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพราะว่าตอนที่รีวิวมันมาใหม่ๆครับใบนี้มันขึ้นสูงถึงใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับและถึงแม้ตอนนี้รีวิวมันก็ไม่ได้ใช้มันแล้วนะครับแต่แน่ว่าใบนี้มันก็ถือว่าหุ้นขึ้นสูงอยู่ดีครับเพราะว่าราคาปัจจุบันของมันนะครับที่อยู่ที่ เก้าสิบสี่ บาทนะครับก็มีหลายคนที่ยังใช้มันอยู่นั่นเองนะครับผม และแล้วเราก็มาสู่อันดับที่ หนึ่ง ของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้บอกตามตรงว่าคาดไม่ถึงเหมือนกันครับ เพราะว่าอันดับที่ หนึ่ง ของเราไม่ใช่ใบไหนครับ แต่ว่าเป็นเจ้า support ของยูทเบิร์กอย่างเจ้าโคริโนนั่นเองนะครับ โคริโนอย่างที่ทราบกันดีครับ มันเป็น double R ที่มีแค่เทคเดียวเท่านั้นครับ ก็คือเมื่อมันถูกทิ้งจากมือหรือถูกลงช่อง rear guard จาก deck เราครับ ถ้าเกิดมันมี vanguard ที่ติดชื่อยูทอยู่นะครับ เราสามารถที่จะขุด Revo Form นะครับจาก deck หรือหลุมของเรา หนึ่ง ใบขึ้นมือได้ครับ ซึ่งแน่ว่าถ้าเกิดเราเอาขึ้นมือครับ เราสามารถที่จะเอาการ์ดจากบนมือเรา หนึ่ง ใบครับเข้า soul นั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่ว่าตอนที่มันออกมาใหม่ๆครับ มันก็อยู่ราคาอยู่แค่ ยี่สิบ บาทครับ ซึ่งแน่ว่าตอนนั้นที่ใช้ก็คือหน้าที่หลักๆ ก็คือเอามาแค่ทำให้ quest ของเจ้ายูเบิร์ก Revo Form Full Blast ติดเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าการมาถึงของชุด ดี แซด บี ที ศูนย์ แปด อีกแล้วนะครับ เจ้าโคริโนใบนี้ครับก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากครับ เพราะว่าการมาถึงของหน้า van ใหม่อย่างเจ้ารีบิวครับที่มันสามารถที่จะ Revo Dress จากหลุมได้เพียงแค่จ่ายแค่หนึ่ง ซี บี ครับทำให้เจ้าโคริโนครับมันมีหน้าที่ในการที่จะเอามาทิ้งไรต้นเกม เพื่อที่จะทำการ search เจ้ายูเบิร์ก Revo Form Aegis ที่เป็น Revo Form ที่เล่นเป็นหลักนะครับใน patch ปัจจุบันนะครับในการหยิบขึ้นมือแล้วก็เอา Aegis ใบนั้นเข้า soul แล้วก็ถู Aegis ออกเพื่อที่จะฟาร์ม Aegis ในหลุมเพื่อที่จะ Revo Form จาก drop ได้นะครับทำให้บอกตามตรงเลยว่าโคริโนในตอนนั้นคือแบบมันหุ้นขึ้นอย่างมากนะครับผมจำได้ว่าในไทยตอนนั้นคือแบบมันปั่นราคาจนถึงประมาณใบละ ห้าร้อย เลยก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบครับที่ณปัจจุบันนะครับตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาครับมันหุ้นขึ้นถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับราคาปัจจุบันณตอนนี้ของเจ้าโคริโนอยู่ที่ใบละ สี่ร้อย กับอีก สี่สิบสาม บาทครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ด sup ยูเบิร์ครับที่เรียกได้ว่าแบบเป็นของจำเป็นอย่างมากครับที่ทำ combo ในการที่จะ Revo Form จากหลุมให้กับรีบิวนะครับจากเดิมนะครับที่เป็นใบที่เน้นทำให้ quest ติดเฉยๆครับมาสู่ใบที่ทำให้เรานะครับมีโอกาสที่จะ Revo Form ติดทุก turn ได้ครับจากการที่เรา Revo Dress จากหลุมจาก text ของรีบิวถือว่าเป็นการ์ดอีกใบครับที่ถือว่าสุดยอดอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมกับอันดับหนึ่งของเราอย่างโคริโนครับ และนี่แหละครับก็คือ สิบ การ์ดหุ้นขึ้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ถือว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันก็หุ้นขึ้นไม่ได้เยอะมากครับ ขึ้นแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่โดยรวมครับผมมองว่าการ์ด สิบ ใบนี้ครับมันถือว่าแบบหุ้นขึ้นถือว่าสูงมากๆครับ เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าการมาถึงของสายใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบห้า และรวมถึงกันหน้า van ใหม่ๆครับทำให้การ์ดเหล่านี้ครับมันมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบโอ้โหราคาแพงใช้ได้อยู่นั่นเองครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่มีบทบาทสำคัญกับ deck ๆนั้นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่าก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแอปจีนอย่างจีควนเฉอนะครับที่ช่วยทำให้ผมนะครับมีข้อมูลนะครับในการทำคอนเทนต์นี้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าขอตัวไปพักก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย